สวัสดีครับ สวัสดีซีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันช่วงนี้สักสี่ห้าวันนะครับ ช่องเขยผำไผคนหากินอาจจะยังไม่ได้ค่อยได้หากินนะครับ พี่น้อง ทำสวนก่อนเด้อช่วงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับ พี่น้องพาชมสวนครับ นี่ครับ สวนฝั่งแรกนะครับ พี่น้องที่กำลังทำ ที่กำลังทำอยู่เด้อพี่น้องสั่งดินมาลงทางนะ ทางเข้าบ้านนะครับ พี่น้องนี่ทางสั่งสั่งดินมาลงทางเข้าบ้านนะครับ อันนั้นคือในส่วนของทางสวนนะครับ ก็คือจะมีทั้งกล้วยหอมนะครับ ในส่วนของผักเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะพี่น้องเอ้ย นะครับ แล้วก็ทางฝั่งขวานะครับ พี่น้องอาจจะย้อนแสงหน่อยเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นป่ากล้วยนะครับ พี่น้อง ทำเนาะ ครับ เป็นป่ากล้วยนะครับ พี่น้อง อาจจะไม่เรียบร้อยสักหน่อยนะ ครับกำลังพัฒนาอยู่ครับ ช่วงนี้ ก็จะมีบ่อกบกับบ่ออันนี้ที่ผมทำอยู่ข้างในนู่นนะครับ พี่น้อง อ่า นี่ครับ แล้วบ่อน้ำจะอยู่หลังบ้านเด้อพี่น้อง ครับ เป็นสระใหญ่เด้อพี่น้อง ครับ ในส่วนของบ่อหลังบ้านเด้อพี่น้อง นี่นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปดูในสวนกันครับ พี่น้อง ตรงนู้นจะเป็นเล้าไก่นะครับ พี่น้อง นู้นจะเป็นเล้าไก่ ครับปล่อยให้ไก่เข้าไปหากินอยู่ข้างในนี้เนาะเรากั้นอยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ในส่วนของที่บ้านแม่เนาะที่บุรีรัมย์เด้อพี่น้อง นะครับ เข้าไปชมในสวนกันครับ พี่น้อง ไปชมในสวนกันตอนนี้นะสั่งดินมาลงนะครับ เอาฟางมาลงแล้วนะทำสวน นะครับ ในส่วนของที่ ผมเบี้ยวันนี้ก็จะมีพวกคะน้านะครับ เอาเม็ดลงเนาะ นี่ครับอันนี้จะมีสลัดนะครับ ผักสลัดสองอย่างนะครับ แล้วก็มะเขือ แล้วก็พริกนะครับเพาะเม็ดมันไว้ก่อนเนาะ อ่า ในส่วนของตรงนู้นครับ นี่คือเข้าไปในสวนนะพี่น้อง มีทั้งสองฝั่งครับ มีทั้งสองฝั่งนู้นยาวไปนู่นเลยเด้อพี่น้อง ครับ ยาวไปนู่นเลย นะครับ ยาวไปเลย นะครับ แต่ว่าจะเน้นในส่วนนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ครับ เน้นในส่วนนี้ก่อนที่กำลังขยาย พันธุ์กล้วยหอมเพิ่มมาทางนี้เนาะเพราะว่าจะขยายกล้วยหอมให้เต็มเลยเด้อพี่น้องทางนี้ออกไปถึงหน้าบ้านนู่นเลยเด้อ ครับ อันนี้กำลังเตรียมแปลงผักเลยครับนี่เอาแกบใส่นะพี่น้อง ครับเตรียมแปลงผักใส่อีก นี่ครับ อันนี้คือผักสลัด นะ ผักสลัดทั้งสองสี ครับแล้วก็โน่นหนานผักชีนะพี่น้อง ทั้งผักชีทั้งอันนี้ครับนิวน คุณยายกับพี่ชายกำลังถากอยู่นู่นนะ ทำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ช่วงสี่ห้าวันนี้อาจจะยังไม่ได้หากินเด้อพี่น้องเอ้ย โอเค เดี๋ยววันหน้าจะมาอัปเดตให้ดูครับว่าทำอะไรบ้างน้อยขนาดไหนเด้อพี่น้อง ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องเขยผำไผคนหากินเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ